ปล่อยภาพเด็ด การันตีแล้วว่าคลั่งรักคุณภรรยาระดับ 10 เต็ม 10 จริงๆสำหรับเป๊ก เปรมณัช สุวรรณานนท์พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ถือโอกาสดีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 41 ปีของภรรยาคู่ชีวิตนิวนภัสสรปล่อยคอลเลกชันภาพถ่ายช็อตเด็ดช็อตปัง ให้แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมเป๊กเปรมเข้ามาส่องกันแบบเต็มตา โดยคอนเซปต์ของภาพถ่ายดังกล่าว เป็นการบันทึกโมเมนต์พิเศษ ในช่วงที่นิวนภัสสรกำลังอุ้มท้องลูกน้อย พร้อมกับโพสท่าสวยบนหลังรูปปั้นม้าสีดำตัวใหญ่ ที่ให้ทั้งความรู้สึกเซ็กซี่ละมุนและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ขณะที่เป๊ก เปรมณัชนอกจากจะได้อวยพรวันเกิดภรรยาคนสวยแล้ว เจ้าตัวก็ยังอดใจไม่ไหวขอแซวชุด costume ของนิวนภัสสรในภาพถ่ายเซตนี้ ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับที่ได้เห็นทั้งฮาทั้งเอ็นดูกันหนักมาก มามะ มันต้องขนาดนั้นชุดวันเกิดลูกหรอคะสสวกมคสมนะคะแม่นิวปีนี้ของขวัญวันเกิดคงเป็นสิ่งที่รอมานานสินะคะ Baby SPACE มาแล้วพื้นที่ใหม่ ในหัวใจเราเขาจะดูแลหานี้ และลูกเองนะ